วันนี้เราจะไปปีนเขา แปดร้อย เมตร โดยเราจะมีนมชมพูแล้วก็นากิโง่ๆมาด้วย ดูวันนี้เราจะปีนเขากันยังไงงั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
ไหนแล้วผมไปละเจอกันครับสุดหล่อ
เอาเฮ้ย ไม่รอเลยเหรอน้อง เองจะรีบไปไหนน้องชาย ไม่รอพี่คนนี้หน่อยเหรอ
โหยากยากยาก
ถอยครับ ถอยครับ ถอย เดี๋ยว เดี๋ยวเสี่ยคนนี้จัดการให้ครับน้อง นี่ทำอย่างนี้ครับ แล้วก็อย่าดันนะ เดี๋ยวเสี่ยดันเอง เดี๋ยวเสี่ยดันเอง เข้าใจไหม อ่า นั่นแหละ
Hey yo bro what are you doing man
เกือบแล้ว เกือบแล้ว ไอ้นี่รู้ทัน ฮึบ อ่าตรงนี้มา
เออ
เฮ้ย
แล้ว ถอยครับ ถอยครับ เอ้ย เอาวะ เดี๋ยวพี่ช่วยเองนะออส เอาเฮ้ย แม่งจะบิด แล้วมันจะบิด
เฮ้ยเอาเอาคนตกเอาเฮ้ยเอาเอาไงอะ
เออ ยาฮู เพื่อนบอกให้รอ โอเคได้ เฮ้ย เอาว่ะ เพื่อนแล้วเพื่อนมันช้ำจัด ได้แล้วตรงนี้นะ น่าใช่แหละ เออ เราผ่านครับ เราผ่านแล้ว แล้วเราไหวชิว
ได้เหรอ
พวกคุณช้านะ
โอเคโอเค
พวกคุณช้านะ สอบตกนะครับนี่
อันนี้ว่ะ อะไรเรามาเป็นทีมครับขอละ
สอบตกนะครับสอบตกนะครับ
เออผมมาคุณผู้หญิงอีกสองคน
เออเราแบกคนอื่นอยู่เห็นไหมเราตัวแบก
มาถึงแล้วนะสี่ห้าสิบเมตร เป็นไงชิวจัด ง่ายไหม
โอ้โหดูดูดู
ง่ายเกิน เกมอะไรเนี่ยโคตรง่ายเลย ยากกว่านี้มีอีกป่ะ ขอเถอะว่ะ
ก็เก็บบันไดเลย
คุณผู้หญิงมาคุณผู้หญิงมา
อุ้ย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 ล่วงล่วงล่วง เย่แล้วดีแล้วล่วงไม่สุด
let's go let's go
ดีแล้วยังล่วงไม่สุด คนเรามันแก้มือกันได้เว้ยคนเรามัน
<laughs> มันจะไม่วางบันไดจริงๆเหรอมันจะไม่วางบันไดกันจริงเหรอ
จะไม่วางจริงๆใช่ไหม
คนเรามันผิดพลาดกันได้
เอ้าเอ้า
เอาเอา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยล่วงเรียบร้อยอะดิ
อะไรอะไปต่อ
ไปทางนี้พี่ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
โมอายโคตรร้ายแรงโคตรร้าย
ไหนอะ
กลับมาอันนี้อันนี้ต่อทางนี้
นี่เหรอ
เฮ้ย ได้ว่ะ ได้ ผ่านผ่านผ่าน เจอกันครับออส ไปแล้วครับออส ยาฮู
โอเคโอเค
ใครบอกว่าเกมนี้ยากนะครับ ไม่มีจริงนะครับผม ง่ายเกิน เกมอะไรวะเนี่ย
ดูดูแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแขกรับเชิญไว้ตรงนี้เหลือจะเชื่อ
แล้วตกเหรอ
<laughs> ทิ้งให้อยู่กันสองคน โอเค โอเค ผ่านไว้ผ่านไว้
โหบอกเลยว่าช่ำจัดบอกเลยว่าช่ำจัดตอนนี้คือแบบวางปุ๊บได้ปั๊บวางปุ๊บได้ปั๊บ
ตึงสุดตึงสุด
ช่ำกว่านี้ก็สับปะรดละนั้น
ไหน แค่
อะ
ช่ำ
นี้ป่าวะ
อะไรวะน้า What the fuck ความสำเร็จอยู่แค่ไหนอะ ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ตอนนี้กูไม่สำเร็จละ
เนี่ยไม่สำเร็จแล้วเพราะไม่มีเพื่อนร่วมทีมไงคนเราอะ
ได้โอ้โห
เฮ้ย
เนี่ยเรามีเพื่อนร่วมทีมมาเราก็หาคนใดจากคนอื่นได้
เพื่อน
แล้วพี่ลงเพราะเองไงเห็นไหม
สม
ในเพื่อนเหรอ ไม่ใช่นะ เอ้ย เอ้า เดินฟรีเฉย เอ้า ฟรีจัด
เยี่ยม
กำลังตามไปสามหก
เอ้ยพี่จะถึงร้อยแล้วอ่ะ ออส จะถึงร้อยแล้วอ่ะ ออส ทันไหมครับ ออส
ก็ทีต้องพาคนอื่นไปด้วยเพราะไม่มีบันไดคนดีโทษทีครับ
เอ้ย
เราเป็นคนที่แบบห่วงเพื่อนเนี่ยเราแบบไม่ไม่ได้ทิ้งเพื่อนใช่ไหม
จริงจริงเนี่ยเล่นมาเนี่ยพามาแล้วสองคน
โมไม่เชื่อในหลักฐาน
เราเราเราไม่ได้ใส่ชุดกล้วยไงเราเราเป็นคนดี
อืมกล้วยเหลี่ยมหมดอะ
จริงเห็นด้วยเลยครับ
พูดโคตรแรง โห อันนี้โคตรน่ากลัว เดี๋ยวนะ โคตรน่ากลัวมันผ่านไงวะ โห
เดี๋ยววะ
ตกทีที่ไปเลยนะ
อืมโคตรโหดผมแบบไปเอาบันได
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่กล้าไม่กล้าเสี่ยงว่ะ ไม่กล้าเสี่ยงเลยว่ะ
โอเคกลับมาละ
เพื่อนจะวางก่อนไหม อ้าวเพื่อนหลุดชิบหายละ แล้วเพื่อนหลุด จะบอกว่าไม่รอดอ่ะ โอเคแล้วก็หัน แล้วก็วางเฮ้ยได้ได้ได้เสียบันไดไปเรียบร้อย
นี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ยกลับมาว่ะกลับมาว่ะ
ผมบอกหกหกหกเก้าแล้วผมหกเก้าแล้วผมโคตรโหดโคตรวายโคตรตัววาย
พี่จะร้อยแล้วพี่จะร้อยแล้วพี่จะร้อยแล้ว เอ้ยได้อยู่
เราจะตรงนี้แหละ
ขออนุญาตพามกล้าไปก่อนนะครับพี่น้อง ไว้เจอกันนะครับออสพี่จะร้อยแล้วครับออส โอ้โหนี่เล่นครั้งแรกเนี่ยโคตรโหดอะครับคนนี้ตึงกว่านี้มีอีกไหม ขอใจขิงนะครับ ขิงเกินไปก็บอกว่าขาดตะไคร้ก็ไม่พอ ขึ้นร้อยแล้วว่ะแต่มันไม่เห็นมีจุด save เลยวะ มันมีจุด save จริงป่ะนี่ ถ้ารัดมันก็ต้องรัดอย่างนี้อ๋อทางนี้ไปได้โอเคโอเคไปทางนี้ก่อน โอเค thank you ตึงจัดเอาว่ะผ่านแล้วว่ะ ฮึบโอเค thank you teacher เก็บมา มาสู่ร้อยหกแล้วเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเตาผิงของเรา save เลย พี่เจอจุด save แล้วว่ะมันอยู่ที่ร้อยห้าว่ะนี่ไงอยู่ที่ร้อยเมตร
นะแม่นะมีคนเสียบันไดไปคนหนึ่งแล้ว
ให้เราไปช่วยป้าออสมันเหมือนมัน teleport ได้เนี่ยให้ไปช่วยป้าให้ไปช่วยป้า
ไม่จำเป็นครับผมแบบผมตึงอยู่แล้ว
มันจะมีไปช่วยนะรอก่อนนมชมพู
เฮ้ยกูต้องอ่ะ
ถ้า <laughs> ฮึบฮึบโอเคเอ้ยได้อยู่ว่ะเอ้ยเราเริ่มช้ำแล้วแล้วเราเซียนชาดที่กว่านี้มีอีกไหมร่วงมันหน้าไม่เป็นไรต้องลงไปเก็บบันไดได้โอเค ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โอเคผ่านผ่านผ่านชิวจัดนมชมพูก็แบบไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเขาไปก่อนแล้วหนึ่งอ่ะ เกินไปมูก ยาฮูนี่แหละเออง่ายง่ายใครบอกว่าแบบนี้ยากนะไม่จริงนะครับจริงมันง่ายมากเลยนะ มันจะปีนยังไงวะในเมื่อมันวางแล้ว โอ้โหกูตก คือต้องให้ท่านอาจารย์มาช่วยใช่ไหมครับได้เลยเดี๋ยวพี่ช่วยเองครับออสถอยไป ท่านอาจารย์คนนี้มาช่วยจะออสแล้วออสดูนะครับออส นี่แล้วก็ได้แล้วก็ขึ้น
ถูก
<laughs> โคตรแรง
ดูดิ
ก็ขึ้นมาแล้วครับเด็กๆนั่นแหละเด็กดีเด็กดี ตรงเนี้ยมันต้องทำอย่างนี้ถอยดิ เคยเห็นอยู่ถอยถอยถอยนี่วางวางงี้แล้วก็ดัน นี่ค่อยๆดันกันเออช่วยๆดัน อ่าฮะไอเนี่ยมันบางปะเนี่ยเอาเฮ้ยกูจะล่วง
โอ้ย
มันต้องค่อยๆดัน แล้วมันจะพอดีอะดิ มันติดโคน เอาเฮ้ยมันติดโคน หนูเอ้ยแล้วหนูก็ค่อยๆถอยดีๆนะมันถึงจะขึ้นได้นี่นี่อย่างนี้นี่แล้วก็ขึ้นเออได้ไหมได้ไหมเอออะ วางตั้งแต่ตรงนั้นอ่ะแล้วก็ดันไปใหม่
ไม่ไม่ไม่
ดีกว่าเอานี้เอานี้เออปีนเข้าไปปีนเข้าไปปีนเข้าไปปีนอันนี้ไอ้ตะชูยัยเจีย
FaZleNight เอ็กซ์สอง
อ่าแล้วก็เองกดชิปนะเองกดชิปแล้วก็ค่อยๆถอยเออเออเอออันนั้นแหละสวยครับออสมันได้สักทีอ้าวอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
ดันไป
โคตรแย่อะเออเฮ้ยแล้วถ้ามึงเอางี้เลยนะถ้ามึงเอางี้เลยนะ
ไปดิ
กูดักอะมันนึงหนักมึงหนักมันดันไม่ไปเออ
ถ้าดันไม่ไปพี่ต้องดัน
ได้เลย
ไม่เล่นแล้ว
ได้ละได้ละ
ข้างๆดันเอา
ไม่เล่นกูไม่เล่นแล้ว
เรียบร้อยฮู้
ไม่เล่น
ข้อหาคนบิดก็ต้องโดนอย่างเงี้ยแหละมันคือตัวสวัสดิ์ของโทษเว้ยคือบิดบิดไม่พออ่ะ
ไอ้นุชแตกก่อ
คือมันบิดพวกพี่ไงแล้วมันก็ตกเหวตายเรียบร้อยโดนบิดแบบคม
อย่าใจร้อนดิ
ๆเออ
โอ้ทำไมเป็นคนอย่างนี้
คือแบบว่าอุตส่าห์ลงมาช่วยแล้วแบบเออมีน้ำจงมีน้ำใจอะไม่อะไม่รับไปละแล้วก็มันก็ล่วงตาย
บิดก็ยังเยกอะ
เอาละพอแค่นี้กว่าไม่ขวดเราชิบหายละไม่มีแบบอะไรที่มันหัวเราเท่านี้เลยทุกคนเจอกันยาฮู